แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าฝนตกแบบนี้มันจะได้เย็นชุ่มฉ่ำแล้วก็หมอกควันพิษหรือว่าค่าฝุ่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้หายไปใช่ไหมคะ นี่ไงเสียงฝนมาแล้ว <chuckles> ฝนมาอีกแล้วมันจะตกแล้วก็มันจะหายมันจะหยุดแล้วก็ตกอีก แต่ว่าพรุ่งนี้ก็อยากให้แดดมันร้อนๆนะ เพราะว่าวัยรุ่นเขาจะได้ไปเล่นน้ำกันเนาะ <chuckles> <coughs> ค่ะ พี่เลี้ยงไม้บอกว่าเดี๋ยวไปชมคลิปให้นะครับนะคะ ไปชมคลิปให้ยายอิงออนใช่ไหมคะ แล้วก็พี่เลี้ยงไม้ก็บวกหนึ่งพี่ชัยอำนาจนะคะ พี่ชัยอำนาจก็บอกว่านานๆเจอที <chuckles> โอ้ยในช่วงนี้ก็ต้องเจอจามบ่อยอยู่แล้วอะ <chuckles> ช่วงนี้พี่จะได้เจอจามบ่อยมากเพราะว่าจามจะมาขึ้นไลฟ์บ่อยๆ <chuckles> พี่ชัยอำนาจก็นอนดึกเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้หยุดงานแล้วยังคะแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนบ้าง <chuckles> ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยนะคะพี่ <chuckles> ช่วงนี้จามจะไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อยมานั่งคุยบ่อยแล้วนะแต่ก็จะไม่จะบ่อยก็แต่ว่ามันก็อาจจะไม่นานเนาะวันละ1 ชั่วโมงเอ้ยวันละ1 ชั่วโมงก็ยังดีใช่ไหมคะ <chuckles> อันนี้ก็ถือว่าบ่อยแล้วนะสำหรับจามแต่ว่าส่วนมากจามก็จะไลฟ์เงียบทิ้งไว้ใช่ไหมคะวันนี้ก็จะไลฟ์เงียบทิ้งไว้อยู่นะก็นี่ไงก็จะคุยประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจามก็จะไปไลฟ์เงียบทิ้งไว้เหมือนเดิม <chuckles> เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวัน <chuckles> แต่มันก็สะสมหลักกิโลอยู่นะคะ แต่มันก็อาจจะได้ไม่เยอะเหมือนเรามานั่งคุยเนาะแต่ก็นี่แหละดีกว่าไม่ได้มาไลฟ์ ขอบคุณพี่เลี้ยงไม้นะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงไม้ส่งสติกเกอร์มาให้ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่านอนดึกกันนะคะ อย่านอนดึกไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคะ ไปแว้นต่อได้หรือว่าพักผ่อนกันได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็หลายๆท่านนะคะ พี่ๆก็ต้อง ออกเดินทางด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ ก็บางทีก็หยุดพักผ่อนกับครอบครัว แล้วก็ทานอาหารกันแบบเนี้ยก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็นานๆทีเนาะลูกหลานๆหรือว่าเพื่อนหรือว่าญาติก็จะมาเที่ยวบ้านใน ก็ถือว่าเป็นวันรวมญาติวันแบบเขาเรียกว่าวันอะไรนะคะ วันครอบครัวหรือว่าวันรวมญาติเนี่ยแหละเนาะถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นี่ก็ <chuckles> นานๆทีนะคะ 59 แล้วนี่จามก็จะคุยให้มันครบ1 ชั่วโมง แล้วก็จามก็จะไปไลฟ์เงียบทิ้งไว้ แล้วก็ ก็รู้สึกว่าง่วงง่วงแล้ว <chuckles> จามก็จะไปนอนหลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตื่นเช้าที่จริงเมื่อก่อนจามก็จะขึ้นไลฟ์ประมาณตี 4ตี 5ไอ้ตี 5แล้วก็6 โมงเช้าใช่ไหมคะโอ้ยแต่มัน ในช่วงนี้ก็คือแบบเหมือนจะนอนดึกนะ แต่ก็ตื่นสายมาก เมื่อก่อนก็ต้องตื่นตี 5ตี 5 ครึ่งแบบเนี้ยมาเพื่อจะทำกับข้าวแล้วก็ไปขับรถ แต่ว่าในช่วงนี้เหมือนจะขี้เกียจสันหลังยาวมาก <chuckles> ตื่นสายมากๆพี่เลี้ยงใหม่บอกว่าเพื่อนถ้าไปหาผมชมคลิปเก่าได้นะครับผมหยุดลงคลิป3 วันนะคะอ๋อพี่เลี้ยงไหมหยุดลงคลิป3 วันนะคะหยุดลงคลิป3 วันเนาะ ขอบคุณพี่เลี้ยงไม้นะคะ ขอบคุณพี่ชัยอำนาจนะคะ แล้วก็ยายอิงออนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจามจะต้องไปหาอะไรมาไลฟ์ เอ๊ะวันนี้จะต้องเอาอะไรดีคะนะคะเนี่ย <laughs> เอาตุ๊กตาเหมือนเดิมดีไหมคะ มันแค่ไลฟ์เงียบทิ้งไว้นี่ก็ต้องคิดอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะซ้ำซ้อนจำเจมากเกินไปเหมือนต้นไม้อะไรแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไรลงดี ก็ถ้าอย่างนั้นนะคะ มันครบ1 ชั่วโมงเต็มแล้วอาจารย์ก็จะขอตัวไปนอนหลับพักผ่อนเลย <laughs> ไม่อ้อมค้อมแล้วนะคะ ก็ง่วงง่วงอยู่แต่ว่าก็จะไปนอนหลับ แต่ว่าจามก็จะไลฟ์เงียบทิ้งไว้นะคะ ก็ขอบคุณพี่เลี้ยงไม้นะคะ ขอบคุณพี่ชัยอำนาจนะคะ ยายอิงออนด้วยนะคะ แล้วก็พี่ขอไทยในต่างแดนนะคะ แม่โกศลด้วย แล้วก็พี่คนเดินทางนะคะ พี่สุนทรนะคะ พี่สุนทรจอดไว้ใช่ไหมคะ ยังไม่ไปนอนใช่ไหมคะ แล้วก็ พี่ต้นนะคะ พี่ต้นเนาะ แล้วก็พี่ผู้บ่าวมักสำราญนะคะ น่าจะไปนอนหลับแล้วหรือเปล่า แล้วก็ยูโรนะคะยูโรพี่สวัสด FC ยายอยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ยายอิงออน แล้วก็ พี่อนุสรณ์นะคะ พี่อ้วนด้วยนะคะ พี่ลูกหนอนนะคะ พี่ปูนิ่มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่หนานเมืองเหนือด้วยนะคะ แม่กุศลผาแดงนางไอแล้วก็